นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ ครูดาว All Around You มาแล้วนะคะ สวัสดีคนมีคู่ลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนสามารถดูได้นะคะ การแบ่งวันที่ราศีครูแบ่งแบบตะวันตกค่ะ สามารถที่จะดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ หรือเลือกเอาที่ตรงกับตัวท่านเองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งวันที่แบบไทยหรือตะวันตกก็ตามแต่ เพราะว่านี่คือการอ่านไพ่โดยทั่วไป เราไม่ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วมีความรักแต่งงานแล้ว และเหมาะสำหรับผู้ที่มีประเด็นในเรื่องของความรักนะ ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วขอเลื่อนผ่านไปไม่ต้องดูนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็น mindset ที่มันไม่ดีค่ะ ครูจะเปิดไพ่ในฝั่งของคุณและคนรักของคุณ เรื่องราวทั้งสองฝั่งสามารถที่จะสลับกันได้ด้วยเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ดูไพ่ไว้เป็นแนวทางเท่านั้น เพราะว่าคนเรายังมีวันเดือนปีเกิดเป็นของตัวเอง มีดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้าณปัจจุบันนี้ทำมุมกับดวงดาวในวันกำเนิดของคุณนะคะ ดูไว้เป็นไกด์ไลน์เท่านั้นพอนะที่รักของครูนะคะ ก็ในส่วนของคนโสด ก็จะต่อจากนะคะ หลังจากคลิปนี้จบแล้วก็จะมีนะครูแบ่งนะคะ ครูแบ่งแยกให้แล้วนะคะ ในส่วนของคนมีคู่กับคนโสด ครูแบ่งไว้ให้คนละคลิปเลย <laughs> พูดจะลิ้นพันกันนะคะ มาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่10ใบค่ะมาดูสถานการณ์ทางด้านฝั่งคนรักของคุณกันบ้างนะคะ ว่าสถานการณ์ฝั่งของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่10ใบนะคะขอไพ่สรุป3ใบค่ะไพ่ใหม่ค่อนข้างที่จะลื่นนะคะ เอาล่ะ มาดูกันค่ะ ไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ The Hermit The High Priestess 10 เหรียญ 6 ดาบ The Lovers 4 เหรียญ 9 ไม้เท้า 9 ดาบ 8 เหรียญและ 4 ดาบนะคะ มาดูฝั่งคนรักของคุณได้ไพ่ตัวตนเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ Hangman 4 ถ้วย 1 เหรียญ ราชินีถือไม้เท้า Temperance ราชาถือเหรียญ The Emperor The Moon และ 2 ไม้เท้าค่ะ มาดูไพ่ตัวตนของคุณกันนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ The Hermit มาพร้อมกับ The High Priestess ช่วงเวลานี้ครูว่า คุณนะคะ ต้องหาเวลาปลีกวิเวกอยู่กับตัวเองบ้าง ทำสมาธิบ้างนะคะ ปฏิบัติบ้างนะ อาจจะ ต้องการความสันโดษ การคิดพินิจตรึกตรองพิจารณาในเรื่องของความรักของความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกสับสนในตัวเองนะคะ เป็น The High Priestess นะ กับ 9 ดาบ 9 ไม้เท้า และ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมามันอาจจะนะคะ เลิกรากันไปหรือจบความสัมพันธ์กันไปหรือห่างเหินกันไปนิ่งๆเฉยๆ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลยกับความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณนะคะ ซึ่งในกรณีของคนที่แต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นลักษณะของการที่เหมือนกับว่า พักยกสงบศึก นะพักยกสงบศึกนะบึ้งตึงนะคะ เก็บนะคะความรู้สึกซ่อนเอาไว้นะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งและก็นะคะท่าทีที่แสดงออกกับคนรักของคุณก็คือ ออกจะนิ่งๆเฉยๆนะคะ ถามคำตอบคำนะ แล้วก็ ต่างฝ่ายต่างอยู่ในโหมดนะคะ เงียบๆไม่อยากที่จะทะเลาะอะไรมากมาย แต่เพียง มันเหมือนกับ รอวันที่จะได้กลับมาพูดกลับมาเคลียร์กันอีกสักครั้ง ดูเหมือนจะเคลียร์นะ แต่ไม่เคลียร์นะที่รักของคุณก็ดู ใจคุณมันไม่เคลียร์นะคะ คุณยังรู้สึกสับสน นะคะ คุณก็เลยว่าอ่ะแยกตัวเองมาอยู่ต่างหากแล้วคิดทบทวนถึงเรื่องราวที่ผ่านมาว่าจะเอายังไงต่อไปตอนนี้ก็คือมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ คือ รอคอยอย่างเดียวรอคอยหาคำตอบทั้งๆที่คำตอบจริงๆแล้วครูบอกตรงๆเลยนี่นะคะที่รักของครูก็คือคำตอบมันมีอยู่แล้วในใจของคุณแต่เพียงแต่คุณน่ะ ไม่ยอมรับ กับคำตอบหรือคุณรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณเนี่ย มันเป็นอย่างไรมันมีทางออกยังไงแต่เพียงแต่คุณไม่ยอมรับมันแค่นั้นเองในช่วงเวลานี้นะคะปฏิเสธมันเป็น9ดาบกับ9ไม้เท้านะคุณยังผูกพันอยู่กับ คนรักของคุณอยู่นะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณคือเป็นลักษณะของรักทางเลือกรักซ้อนนะคะจับปลากันหลายมือเช่นคุณน่ะมีคนมาจีบสมมติเฉยๆนะแฟนของคุณก็มีคนมาเอี่ยวด้วย นะคะแล้วคนที่มาเอี่ยวกับคุณคนที่มาเอี่ยวกับแฟนคุณก็มีคนของเขาแล้วเนี่ยเป็นรักสามสี่เศร้าอยู่ในนี้นะคะ ในกรณีของบางคู่บางคนนะคะ อีลุงตุงนางมาลุ่มตุมอยู่ตรงนี้นะคะ ถามว่า คุณจะทำยังไงต่อไปนะคะคุณก็รอดูสถานการณ์อยู่ตรงนี้ว่า อะไรที่มันเอื้อผลประโยชน์ให้คุณได้มากที่สุด คุณก็จะดูสถานการณ์ว่ามันมีช่อง มันมีช่องอะไรให้คุณได้เข้าไปแทรกเข้าไปนะคะ มันเหมือนรอจังหวะเวลาเท่านั้นเองนะ มีไพ่6ดาบนะคะคุณกำลังหาทางออกหรือช่องว่างนะที่ช่องจังหวะนะคะที่จะแทรกเข้าไปนะกับเหตุการณ์ในความสัมพันธ์ของคุณเช่นนะคะรอให้คนรักของคุณทะเลาะกับอีกคนหนึ่งก่อน แล้วคุณค่อยเข้าไปอะไรทำนองนี้นะคะครูยกตัวอย่างเฉยๆเพียงแต่ว่า ในช่วงเวลานี้ครูบอกเลยนะที่รักของครูเวลาที่ไพ่ Hermit ขึ้นมาเนี่ยนะคะใช้เวลานานนานมากๆด้วยอย่างน้อยอย่างต่ำเลยนะคะ6เดือนในที่รักของครูนะปัญหาเนี่ยจากไพ่4ดาบด้วย6ดาบด้วยนะคะคืออย่างน้อยไม่ต่ำกว่า4เดือนไปจนถึงระยะยาวนะคะ ไพ่ Hermit อ่ะ ว่าเป็นเล่นไปนะที่รักของครูบางที ยาวเป็นปีเลยนะที่รักของครูยิ่งไพ่ตัวตนมาเป็นแบบนี้ด้วยนะคะคือตะตอนยอนตะตึงมง <laughs> ค่อยๆไปค่อยๆไปนะค่อยๆคิดค่อยๆดูค่อยๆทำอะไรอย่างนี้นะคะใช้เวลาอยู่พอสมควร นะทั้งนี้ทั้งนั้นความหวังของคุณค่อนข้างที่จะสูงนะคะความคาดหวังของคุณสูงเป็น10เหรียญและ8เหรียญนะ ถ้าหากคุณ จะทำอะไรได้ในช่วงเวลานี้ที่จะทำให้คุณดีขึ้นได้นะทำเลยที่รักของครูเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ เหมือนคุณได้กลับมาดูแลตัวเองแล้วมันเป็นเขาเรียกเมื่อก่อนอะคิดที่จะดูแลตัวเองแต่มันไปไม่รอดแต่ครั้งเนี้ยมันจะทำสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพดูแลรูปร่างหรือว่าพัฒนาตัวเองขึ้นมาช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ เหมาะกับการพัฒนาตัวของคุณเองมากๆคือเป็น The Hermit เป็น The High Priestess เป็น10เหรียญและ8เหรียญเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากๆเพราะว่ามันกำลัง เหมือนกับว่าถ้าคุณทุกข์ทุกข์มากๆทุกข์จนคุณเห็นทุกข์ จนคุณเห็นทางออกของทุกข์ด้วยเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่แบบเอาละมันจะมีแบบ เขาเรียกว่าภาษา บ้านครูเหรอทางเชียงใหม่ คือมันเหมือนจี้หีดแมงจรที่มันบุญมือเจ้าเคยหันก่อนที่มัน เคยเล่นกว่าเจ้า ตัวอะไรไม่รู้ว่าครูภาษาทางนี้ไม่แน่ใจนะ บ้านครูเรียกแมงจรอะภาษาทางภาคกลางเรียกอะไรไม่รู้มันจะคอยอะถ้าเอามา กุมไว้ในมือเอาไว้มาใส่ในมือมันจะคอยตะเกียกตะกายตะกุกตะกายออกมาจากรูตรงนั้นให้ได้กับมือที่เรากุมอยู่นะคะแมงจรเนี่ยอาจจะมันบุ่นออกมือมันจะต้องหาทางออกให้ได้อะไรประมาณแบบนี้นะคะ มีซาวด์แทร็กนิดนึงมาดูทางฝั่งคนรักของคุณได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญ1เหรียญ ถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณเขาเห็นคุณเป็นสิ่งที่มีค่านะคะมีค่าแล้วก็แต่ตัวเขาก็รักตัวเขาเองเหมือนกันนะดูท่าทางว่า มันมีในเรื่องของทางด้านการดูแลการ take care การมีผลประโยชน์นะคะในความสัมพันธ์นี้ด้วยหรือว่าการ support นะการทางด้านการเงินหรือว่ากำลังใจอะไรก็ตามแต่นะคะมันหวยไปออกทางด้านฝั่งของเขานั่นหมายถึงว่าเขามีการ ถึงแม้ว่า ไม่ได้เจอไม่เจอกับคุณเขาก็อาจจะแบบเป็นส่งกำลังใจมา ส่งแรงใจมาคุณอาจจะรู้หรือคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้แต่ครูบอกว่าเนี่ยเขาเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่นะนะคะเขาเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่ไม่ใช่ไม่ห่วงเลยนะคะ เขายังเฝ้ามองคุณอยู่ด้วยเห็นเด็กถือเหรียญตรงนี้ไหมเนี่ยยังเฝ้ามองคุณอยู่นะคะยังปรารถนา มีสิ่งดีๆให้กับตัวคุณอยู่นะคะถึงแม้ว่า ในยะก็คือเขา ยังมีอีโก้มีทิฐิของเขาอยู่เขาหันหลังให้กับคุณอยู่เนี่ยเป็น The Emperor เป็น2ไม้เท้านะคะแล้วก็ เป็นสีถ้วยนะที่อยู่นี้เขาอาจจะเบื่ออาจจะเซ็งที่ผ่านมาว่ามันเข้ากันไม่ได้สักทีเมื่อไหร่ที่มันจะปรับปรุงตัวอะไรกันได้เนาะคือเขาอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ ดั่งใจเขาอะให้มันไหลหลังใจอะนะคะเนี่ยนะสี The Emperor และก็สีถ้วยเขาอยากให้ คุณน่ะเชื่อฟังเขา คุณ เดินตามเส้นทางที่เขาอะขีดให้กับคุณอะไรประมาณนี้แหละนะคะแต่ปรากฏว่าคุณทำตามเขาไหมคุณไม่ได้ทำตามเขาจึงทำให้เขานะรู้สึกว่า คือไม่รู้จะทำอะไรยังไงกับคุณแล้วนะคะในความรู้สึกของเขามันสับสนนะแล้วก็ช่วงเวลานี้มันเหมือนกับว่า เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ด้วยบางครั้งคุณก็เหมือนกับว่า คิดที่จะทำอะไรนะ อะไรในความรู้สึกของเขาแต่บางครั้งเขาก็เห็นว่าคุณไม่เห็นจะทำอะไรเลยจะเอายังไงกันแน่นะคะเขาเห็นคุณนิ่งเขาก็นิ่งบ้าง ประมาณนั้นแหละค่ะแต่สุดท้ายแล้วถามว่าจะมีโอกาสไหมที่เขาจะติดต่อกลับมาเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ คนคนนั้นของคุณอาจอยู่แดนไกลต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะอยู่ต่างประเทศต่าง จังหวัดก็ได้ อยู่ห่างไกลกับคุณนะคะ บางคู่บางคนก็คือแยกห่างกันไปแล้ว อย่างที่ครูบอกนะคะ เขามีแนวโน้มที่อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะติดต่อกลับมาหาคุณ อาจจะเป็นในเรื่องของธุระทางด้าน ธุรกิจการงานบางคู่บางคนทำธุรกิจร่วมกัน หรือว่าเป็นในเรื่องของทางด้านเงินเรื่องทอง การเงินนะคะ การทองที่แบบ มันมีของ การเป็นห่วงเป็นใย อาจจะเป็นในเรื่องของการที่เขามาดูแลคุณ หรือว่าคุณอาจจะต้องไปดูแลเขานั่นเองนะคะ ถามว่าเขาจะมาคุยกับคุณดีไหม คือเขาเองอ่ะ จะมาคุยกับคุณดูเหมือนจะดีนะ ดูเหมือนจะดี แต่ไพ่ราชินีถือไม้เท้ามาพร้อมกับ The Moon เช่นนี้นะคะ คือมันจะเป็นเหตุผลที่เข้าข้างตัวเขาเองหมดเลย เขาจะพูดในสิ่งที่เขาต้องการพูด เขาจะฟังในสิ่งที่เขาต้องการจะฟังเป็น The Emperor เนี่ย <laughs> นะอะไรที่ เขาไม่อยากฟังเขาก็จะไม่ฟัง ไม่ต้องมาพูดกับเขา อะไรทำนองนี้ แล้วก็เขาจะพูดในสิ่งที่เขาต้องการที่จะพูดและพูดเพื่อให้อะไรคะ เพื่อให้คุณนะเข้าใจเขาให้ได้มากที่สุดนะคะ มาดูไพ่สรุปกัน ไพ่สรุปได้ The Hierophant 2 ดาบและ 10 ดาบ สถานการณ์ของ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ มีในเรื่องราวที่ การ ทะเลาะกัน การใช้คำพูดคำจาที่ ครูต้องใช้ว่ามาจากด้วยอารมณ์นะคะ มาทำร้ายกัน อาจจะเป็นในเรื่องของการ ขาดสติ การยั้งคิดก็ได้ หรือความรู้สึกที่ว่า อะไรที่มันไม่ถูกต้องก็จะพูดออกมาให้หมดเลย คือเหมือนกับการไปยึดเอาความถูกต้อง มากจนเกินไป มากจนไปทำร้ายอีกคนนึง หรือว่าทำร้ายความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ คือไปชี้ว่าคุณผิด คุณผิด คุณผิดนะ คุณผิด คุณผิด <laughs> อะไรเหมือนเพลง มัสซีนาบอน คุณผิด คุณผิด คุณผิดนะคะ มัสซีนาบอนนะคะ คุณผิด คุณผิด ซึ่ง ไปชี้ว่าเขาผิด ไปชี้ว่าเขาผิด เขาก็จะรู้สึกผิดไปตามที่คุณชี้เขา แล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่า ในเมื่อเขาผิด เขาแก้ไขอะไรไม่ได้ ตรงนี้แหละ มันก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาแสดงออกด้วยการไม่อยากรับรู้ ไม่อยากพูด ไม่อยากจะคุย อยากจะหยุด อยากจะพัก และอยากจะปล่อยวางในความสัมพันธ์ตรงนี้ ซึ่งมันอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ถูกเขาว่า นะ ว่าตัวคุณนั่นแหละผิด อะไรประมาณนี้แหละนะคะ คือเป็นเรื่องของการชี้ถูกชี้ผิดกันอยู่ ประมาณนี้นะ มาดูกันค่ะ เดี๋ยวนะสักครู่นะคะ มาดูซิว่าจักรวาลนะคะอยากจะบอกอะไรกันกับคุณนะคะ เดี๋ยวดูขอคำแนะนำนะคะจักรวาลอยากจะบอกอะไรกันกับคุณ ขอไพ่3ใบนะคะ ว้าวที่รักของครูเกิดอะไรขึ้น แฮงแมนนะเด็กถือเหรียญและ7ไม้เท้าคือ เอาล่ะนะคะ จักรวาลบอกว่า ให้อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไปก่อนนี่เพราะว่าเวลามันจะยาวนานมากเลยที่รักของครูนะ ฝั่งของคุณน่ะเมื่อเปิดไพ่มาได้เป็น The Hermit ใช่ไหมฝั่งคนรักของคุณได้เป็น Hangman ซึ่งไพ่ทั้งสองใบเนี่ย ตะตอนย้อนมากๆคืออะไรยาวนานเป็นมหากาพย์เลยบางทีเป็นปีนะที่รักของครูปัญหาของคุณกับคนรักของคุณจะยืดเยื้อจะยาวนานนะคะบางที เลิกกันไปแล้วแต่ความรู้สึกยังไม่จบ ความรู้สึกของการคิดถึงว่าจะทำยังไงให้ได้กลับมาคืนดีกันหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของบางครั้งบางทีมันเป็นการยึดหรือผูกพยาบาทต่อกันก็ได้หรือว่าการที่ยังไม่ละยังไม่วางจากกันไปนะคะนั้นจักรวาลบอกว่า ให้ดูไปเรื่อยๆและพร้อมกันกับนี้นะคะอย่าเพิ่ง ไปดูแต่เขาไปดูแต่เขาดูความรู้สึกของตัวของคุณเองเนี่ยสอนเป็นลักษณะของธรรมะกันเลยทีเดียวดูแฮงแมนนะเด็กถือเหรียญและอะไร7ดาบตรงเนี้ย เนี่ยไปเฝ้ามองจ้องจ้องแต่เขาจ้องแต่เขาเขาจะคิดยังไงเขาจะรู้สึกยังไงนู่นนี่นั่นนะแต่ความรู้สึกของตัวเองอะ กลับมานะคะกลับมาที่ลมหายใจเข้าออกของตัวเองเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเข้า ออก เข้าออกอยู่กับเนี้ยอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเกิดเป็นปัญญา เพราะว่าอะไรคะ สมาธิก่อให้เกิดเป็นปัญญานั่นเองนี่คือหมายถึงการทำสมาธิตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมที่ครูบอกว่าไพ่มันขึ้นมาเหมือนกับว่าเขาอยากให้คุณปฏิบัตินะทำสมาธินะเพื่อให้เกิดเป็นปัญญานั่นเองดังนั้นการไปจับจ้องว่าเขาจะคิดถึงคุณไหม เขาจะทำยังไงต่อไปเขาจะกลับมาไหมเขาจะโน่นเขาจะนี่เขาจะโอ้สารพัดที่คุณจะคิดถึงแต่เขา ตอนนี้มาเป็นตัวเอง ฉันเนี่ยฉันตัวฉันเนี่ย จะทำยังไง ตัวฉันจะมีความสุขได้ยังไง ความสุขของฉันคืออะไร บางทีการไม่ได้คิดอะไรเลยก็คือไม่สุขและไม่ทุกข์เลยนะที่รักของครู ไม่คิดอะไรเลยก็คือไม่ต้องปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นนะคะพออะไรที่มันคิดมาคิดขึ้นมา พอคิดขึ้นมาเขาเรียกว่ามันมีเรื่องราวเข้ามาละนะคะ พอคิดขึ้นมามันรู้สึก พอมันรู้สึกก็มีเรื่องราวเข้ามา มันเป็นการปรุงแต่งนะคะ ใส่ผงชูรส ใส่รสนัว ใส่ปลาร้า ใส่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ปรุงซะนะคะ นั้นบางทีคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการนะคะ อยู่กับปัจจุบัน หยุดคิดบ้าง ไม่ต้องคิดอะไรเลย ไม่ต้องไปรู้สึกทั้งสุข และไม่ต้องไปรู้สึกทั้งทุกข์ เพื่อให้ทุกอย่างมันอยู่ที่ตรงกลาง ทางสายกลางหรือเป็นอุเบกขาก็ได้นะที่รักของครูเพื่อให้คุณได้มีสติ ได้มีปัญญาในเรื่องของการ เห็นทางออกนะคะ นี่คือสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องครูดาว All Around You ด้วยดีเสมอมาสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆจะได้ตามกันทันนะคะ และถ้าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครูไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียน โหราศาสตร์ไทยเลข7ตัว9ฐานและพยากรณ์ไพ่ทาโร่ข้างล่างใต้คลิปนี้ก็มีรายละเอียดค่าครูเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดต่อ ID Line มาจองคิวกับครูได้และ คลิปต่อจากคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปของคนโสดติดตามด้วยนะคะ ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรัก ขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย